ผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกสวยๆมานำเสนอนะครับ พร้อมปลอกหนังแท้สีดำนะครับแกะลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัวล็อกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ปลอกนี่ ยาวไปครึ่งด้ามนะครับแกะลายตลอดทั้งเล่มนะครับผมทั้งปลอกนะครับผมสวยงามแน่นอนนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับผมหนาๆเลยนะครับ แกะยันขอบนะครับสวยงามแน่นอนด้านหลังมีกิ๊บเหน็บ เข็มขัดนะครับผมที่เหน็บเข็มขัดพร้อมตัวล็อกหนึ่งตัวนะครับผมแน่นหนาแข็งแรงแน่นอนนะครับ นี่ มาดูรายละเอียดมีดเล่มนี้กันครับ แบรนด์ Night Striker นะครับผมเล่มนี้ ความยาวรวมเล่มนี้ สิบจุดห้า นิ้วนะครับสิบนิ้วครึ่ง ใบมีดเหล็ก เจ็ด ซี อาร์ นะครับผมค่าความแข็งสูงนะครับแข็งแรงนะครับทำสีดำซาตินนะครับผมไม่เป็นสนิมนะครับใบมีด ซี เอ็น ซี นะครับ สวยงามมีมิตินะครับผมปั๊มตาเลเซอร์ตาแบรนด์บนใบมีดนะครับผม ใบมีดทรงสวยนะครับปลายแหลมนะครับผม นี่ ความยาวใบมีดหกนิ้วนะครับผม ความกว้างใบมีด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับสันหนาสี่มิลนะครับผม สันหยักนะครับติดตรงปลาย slope ลงนะครับน้ำหนักเบานะครับ ตรงสันเลเซอร์นะครับชื่อใบมีดนะครับผมชื่อเหล็กนะครับ เจ็ด ซี อาร์ นะครับผม ปัดเงากระจกด้วยนะครับตรงสันนะครับแต่ตรงมีดทำเป็นสีดำนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับผมนี่ปัดเงากระจกนะครับตรงสันนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับผม งานสวยมีมิตินะครับผม ด้ามจับไม้มะเกลือสีดำนะครับยึดหมุดสองตัวนะครับผมเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ มาพร้อมปลอกหนังแท้สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ความยาวรวมสิบนิ้วครึ่งนะครับราคาเบาๆนะครับผม สี่ร้อยแปดสิบ บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวยแน่นอนนะครับผมเล่มนี้มีของมาไม่เยอะนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ตรงนี้เป็นทำหน้าที่เป็นเหมือนกาดนะครับผมนี่ คมกริบแน่นอนนะครับปลายแหลมนะครับเล่มนี้ ความยาวรวมสิบนิ้วครึ่งใบมีดหกนิ้วนะครับด้ามจับ สี่ จุดห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับคมจัดนะครับผมเล่มนี้ผมรับประกันเลย สันหยักนะครับผมสวยงามแน่นอนมาดูความคมกันนะครับ คมกริบเลยนะครับผม รูดอย่างเดียว พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับผมถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับกับมีดพกเกรดนี้นะครับมีดพกสั้นนะครับผม ทรงสวยมากๆนะครับเล่มนี้ คมจัดเลยนะครับผม เป็นมีดแบรนด์นะครับผมทำคมมาดีมากนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับไม่คมเหมือนในคลิปตัดกระดาษไม่ได้คืนเงินให้สิบเท่าเลยนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับสวยแน่นอนนะครับผมมีดพกสั้นขนาดสิบนิ้วครึ่ง พร้อมปลอกหนังแท้แกะลายนะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับผม สวยแน่นอนนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับฟูลแท้งแข็งแรงนะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนแมนมีดเดินป่านะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยแน่นอน ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมจะนำมีดสวยๆมา แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันในราคาเบาๆนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ